เป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ชิดๆกับกระดูกเลยครับแล้วก็อยู่ใต้ต่อแถวไหนที่กดรู้สึกตึงมากอย่าไปกดแรงมากนะครับเอาเท่าที่ไหวนะ เอาเท่าที่ไหวโอเค แล้วใต้นี้เรากดใต้ ตาตุ่มนิดหน่อยอาจจะต้องอาศัยการผ่าตัดร่วมด้วยแต่ว่าจริงๆแล้วเขาที่ข้อเท้าด้านในนะครับด้านในนะไม่ใช่ด้านนอกด้านนอกจะเป็นข้อเท้าพลิกใช่ไหมฮะข้อเท้าบิดเข้ามาจะเป็นเจ็บด้านนอกนี่อาจจะเป็นข้อเท้าพลิกแต่อันนี้มันจะมีคนที่ปวดที่ใต้ตาตุ่มแล้วก็ปวดทางด้านข้อเท้าทางด้านในนะครับ แต่ว่าเราไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยแล้วก็ทำน้อยมากพอดีมีคนถามเข้ามาผมก็เลยสงสัยว่าส่วนใหญ่เป็นกันบ้างไหมนะฮะปัญหาหนึ่งมันมาจากกล้ามเนื้อที่อยู่ทางด้านหลังตาตุ่มเนี่ยแหละครับที่มาจับที่ฝ่าเท้าขออนุญาตโชว์เท้านิดนึงนะครับ กล้ามเนื้อนี้เราเรียกว่า tibialis posterior นะครับก็จะยาวมาจากเนี่ยยาวมานี่มาจับหลังกระดูกทิเบีย นะเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ชิดๆกับกระดูกเลยครับแล้วก็อยู่ใต้ต่อ ตัว พับหรือว่า พวกกล้ามเนื้อน่องนะมันจะมี gastrocnemius soleus แล้วก็เป็น tibia posterior นะทำหน้าที่ในการยกให้ เรามีอาร์ชตรงนี้อยู่ ทีนี้ปัญหามันก็จะมีการทำงานที่มันเยอะเกินไปเช่นคนที่มีการเกิดพลิกของข้อเท้าทางฝั่งทางด้านนอกอย่างเงี้ยนะครับข้อเท้าพลิกเอ็นฉีกแล้วตัวนี้กล้ามเนื้อพวกนี้มันเกร็งแล้วมันก็ดึงให้เข้ามาดังนั้นเขาจะกระดกข้อเท้าแล้วบิดขาเข้าอย่างเงี้ยบ่อยๆแล้วเวลาเขากระดกข้อเท้าเขาจะมีแบบชี้เฉเข้ามาหน่อยดังนั้น เราจะต้องแก้วิธีการแก้ของเราคือเราจะคลายกล้ามเนื้อฝั่งนี้แล้วเราจะออกกำลังกายฝั่งนี้แต่วันนี้จะสอนคือการคลายกล้ามเนื้อลดอาการปวดก่อน นะครับทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็น tibialis posterior จริงๆเราก็ต้อง ออกกำลังกายเขาดูมันเกร็งเขาดู วิธีที่เขาจะออกกำลังกายคือเขาจะถีบปลายเท้าลงแล้วบิด นะครับแล้วยกอุ้งเท้าขึ้นจะเป็นการออกกำลังกายโดยการทำอย่างนี้ครับ กดขาแล้วก็ เกร็งเหมือนลงน้ำหนักที่ขอบนอกแล้วยกอาร์ชขึ้น ก็คือตรงนี้นะครับกล้ามเนื้อเวลาเราโก่งหรือว่าเราลงน้ำหนักเท้าแบบนี้ออกนอกออกนอกแล้วเราก็เดินข้ามไปเนี่ยแล้วมันเกร็งขึ้นมาปวดขึ้นมาเนี่ยสงสัยว่าน่าจะมีปัญหาที่กล้ามเนื้อมัดนี้อ่ะขึ้นมาดูนะครับ มือกล้องตามไม่ทันอ่ะมาดูนะหรืออาจจะกดหา จุดที่มันปวดเลยแบบนี้ก็ได้ นะครับแล้วลองขยับข้อเท้า แถวนี้ถ้ามันปวดร้าวลงมานี่เวลากดแถวนี้ <coughs> ก็แสดงว่าน่าจะมีปัญหานะครับแต่ถ้าใครที่ปวดที่ตรงนี้เลยมันจะเป็นจุดเกาะของกล้ามเนื้อมันเป็นเอ็นอ่ะไม่ใช่จุดเกาะมันเป็นเอ็นจุดเกาะเขาจะอยู่ใต้นี้นะแต่ว่าตัวนี้คือตัวเอ็นเขาอาจจะเป็นเอ็นอักเสบหรือว่าตัวข้ออักเสบก็ได้นะครับ ดังนั้นมาดูวิธีการนวดคลายแล้วผมจะสอนจัดกระดูกที่ข้อเท้าด้วยนะดูนะ วิธีการในกล้ามเนื้อเขาอยู่ตรงนี้เลยครับประมาณครึ่งหน้าแข้งเนี่ยเรากดเข้าหา อย่างแรกจับขอบกระดูกก่อนนะเห็นขอบกระดูกไหม เห็นนะเดี๋ยวผมวาดให้ดู อันนี้นวดด้วยตัวเองนะครับนวดด้วยตัวเองง่ายๆนะไม่ยากนะครับ นะ อ่ะมาดูนะขอบกระดูกผมจับขอบกระดูกไว้เนาะผมกดลง นะครับกดลง แบบนี้ ไล่ไปเลยนะครับ ใช้ออยไหมก็ใช้ก็ได้นะครับ นะ นี่ตึงมากนะครับ กดเข้าไป นะครับ แถวไหนที่กดรู้สึกตึงมากอย่าไปกดแรงมากนะครับเอาเท่าที่ไหวนะเอาเท่าที่ไหวโอเค ปึ๊บ ปุ๊บแล้วใต้นี้เรากดใต้ตาตุ่มนิดหน่อย ปุ๊บ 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 ปุ๊บแล้วก็ นี่กดมานี่จุดเกาะกล้ามเนื้อเขาจะลงไปนี่นะ มาที่กลางอุ้งเท้าเลยครับ กดตรงนี้จะเจอ plantar fasciitis นะ มีหลายคนถามว่ามันใช่ผังตัวอะไรนะรองช้ำไหม นะเดี๋ยวจะบอกวิธีว่ามันใช่รองช้ำไหมวิธีตรวจว่าใช่รองช้ำไหมไม่ยากเลยครับตรวจแยกออกจากกันนะ รองช้ำเขาจะอยู่ที่ฝ่าเท้าครับเขาจะไม่มาอยู่ใต้ตาตุ่ม เนาะ ดังนั้นอันแรกนี่ไม่ใช่ละอันที่สองเราจะตรวจว่ามันเป็นรองช้ำหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวจะมีวิธีตรวจง่ายๆ3รอบเนาะ3รอบนะครับ จากข้างในนะเส้นที่2เส้นที่2แบบนี้ เส้นที่2เส้นที่3โอเคไหม นะดูเส้นนะดูเส้นนะวาดตามเส้นนะให้นวดตามเส้นเส้นแรกชิดๆหน่อยนะเส้นที่2ขยับออกมาไล่ลงไปเลย นะครับ โอเคไหมครับพอได้ไหม Tibialis posterior นะครับหรือว่ากล้ามเนื้อที่ อยู่ใต้ตะตุ่มทางด้านในนะใต้ตะตุ่มทางด้านในนะ แล้วก็ขยับออกมาอีกเส้นหนึ่ง นะอันนี้จะเริ่มโดนกล้ามเนื้อน่องแล้วเริ่มโดน calf muscle แล้วนะครับ เห็นเนาะ ทีนี้เราจะเห็นว่ามันมีกระดูกข้อเท้าอยู่ตรงนี้ด้วย ใต้นี้แล้วบางคนเนี่ยเจ็บที่บริเวณกระดูกเนี่ยแต่น้อยนะจะเจ็บแต่ว่าถ้าใครเจ็บเนาะให้ทำงี้ครับกดไปที่ใต้นี้แล้วก็กระดกข้อมือเท้าขึ้นลง แบบนี้ไปเรื่อยๆ10 ครั้งเป็น1เซตนะครับทำด้วยตัวเองง่ายๆกดใต้นี้นะครับแล้วก็ขยับ บางคนจะมีแบบกลิ้งไปคลิกมาคลิ้งไปคลิกมาอย่างเงี้ยมันเป็นเทนดอนมันตัวจุดเกาะของกล้ามเนื้อมันเริ่มแบบ มันหลวมครับ อาจจะต้องอาศัยการผ่าตัดร่วมด้วยแต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรไม่ทำให้ปวดมากนะครับบางคนจะมีเสียงดังที่บริเวณข้อ แต่น้อยนะตรงนี้จะน้อย เอาใหม่กดตรงนี้ผมกดไปเรื่อยเลยฮะกดตรงนี้ก่อนนะครับ จุดที่2ให้ทำ10 ครั้งเป็น1เซต แล้วพักแล้วทำประมาณสัก 2-3 รอบนะคนที่ปวดแถวนี้นะ กดทั้งใต้นี้นะ10 ครั้งเป็น1เซตนะจัดกระดูกด้วยตัวเองนะครับ 1 2 3 4ขึ้นสุดลงสุด5 6 7 8 9และ10แล้วพักนะครับ แล้วก็ทางด้านนี้ มาร์กจุดไว้ให้ นี้ นี้แล้วนี้นะ ทางด้านนี้ใช้ปลายมือนิ้วโป้งฝั่งตรงข้ามก็ได้ครับ ขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ นะ เอาเท่านี้ก่อนประมาณนี้เนาะ พอได้ไหมวิธีการนวดคลายกล้ามเนื้อทีนี้เดี๋ยวผมจะสอนยืดกล้ามเนื้อหน่อยนึงนะครับสำคัญเหมือนกัน โอเคนะครับ เพราะว่าเราทิ้งคำถามไว้ในเพจไปเมื่อตอนเย็น เจอเลยมาดูวิธีการยืดกล้ามเนื้อดูนะ กล้องไปแล้วครับ ดูนะดูนะทีนี้ ให้ยืน ตรงหน้ากำแพงนะครับยืนหน้ากำแพงแบบนี้เนาะดูที่ขานะขาข้างที่เจ็บเอาไว้ข้างหลัง ได้ไหมขาข้างที่เจ็บไว้ข้างหลังนะขาข้างที่ไม่เจ็บไว้ข้างหน้านะ ย่อเข่าข้างหน้าลง ทีนี้ขาข้างที่เจ็บทำไง บิดนิดนึงอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ย่อลงอย่างนี้นะฮะแล้วบิดขาดูด้านหลังผมนะ น้องเมย์ต้องอ้อมมาดูด้านหลังหัวเข่าผมนะมันจะทิ่มอย่างนี้เดี๋ยวผมบิดให้ก็ได้ประมาณนี้นะ อย่างนี้ใช่ไหมครับปลายเท้าอยู่อย่างนี้ก่อนนะย่อลงไปเข่าตรงนี้ก็งอนิดนึงทีนี้ล้มเข่าข้างนี้เข้ามา แบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ดูออกไหมส้นเท้าผม มันจะยกแล้วก็เข่าตรงนี้จะทิ้งลงมานิดนึง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หามานะ มันจะดึงให้ตรงตรง อุ้งเท้าตรงนี้ลอยขึ้นเลยนะครับแล้วก็จะตึงมาก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2นะ ย่อเข่าข้างหน้าย่อเข่าข้างหลังเฉเข้า บิดขา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 3ได้ไหมประมาณสัก10ครั้งนะครับครั้งละ10วิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 4และ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 5โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับการยืดกล้ามเนื้อแล้วคลายกล้ามเนื้อหรือคนที่มีอาการเจ็บที่บริเวณฝ่าเท้านะกล้องไม่เป็นใจโอเคก็ฝากไปด้วยนะครับกับ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับเดี๋ยวจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอาการปวดต่างๆของร่างกายให้นะครับกับรายการรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตเนาะ มีคำถามมีข้อสงสัย inbox เข้ามาได้นะครับใน Facebook Fanpage ของเราหรือว่าใน YouTube Channel ก็จะมีคลิปการดูแลตัวเองแบบดีๆให้ทุกท่านดูนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยแล้วก็ใครมีคำถามมีข้อสงสัย inbox เข้ามาได้หรือว่าจะ LINE เข้ามาก็ได้นะครับใน LINE @บัณฑิตคลินิกครับ @bunditclinic ครับ LINE แอดของเราเองก็มีคำถามส่งเข้ามาได้นะครับและถ้าใครที่อยากจะรักษากายภาพบำบัดก็สามารถโทร นัดหมายจองคิวได้นะครับล่วงหน้าช่วงนี้โควิดต้องโทรจองคิวก่อนนะครับ 0853699977 ครับ 0853699977 ครับแล้วพบกันไลฟ์หน้าครับสวัสดีครับ ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆมีสาระอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับหรือสามารถติดตามได้ทาง Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกที่ขึ้นอยู่ที่ตรงนี้ด้วยนะครับส่วนท่านใดที่ต้องการรักษาทางกายภาพบำบัดบัณฑิตคลินิกของเรามี2สาขาด้วยกันที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับไม่ว่าจะเป็นสาขาวารินชำราบหรือสาขาพิบูลมังสาหารสามารถโทรปรึกษาจองคิวได้ที่ 0853699977 ครับ 0853699977 ครับส่วนท่านใดที่มีคำถามหรืออยากปรึกษาเกี่ยวกับอาการสามารถ LINE เข้ามาได้ที่ LINE OA ของเรานะครับ LINE ID @บัณฑิตคลินิกนะครับ @bunditclinic @bunditclinic ครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ